เวียดนามให้หมื่นหกพันสองร้อย ร้อยสามสิบห้า
Đây đây choi choi choi
อืมหมื่นหกพันสองร้อย
choi này.
เวียดนามว่าผอมผอมผอมจอยจอยจอยแพงหลายแพงหลาย หมื่นหกพันสองร้อย แรกมาหอดพี่น้องพอดีพอบรรยากาศซื้อขายก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับเป็นตัวเมียนะ เนี่ย โอ้ ฝนคือตกแห้งแท้
ฮะ
อยู่ตะอุด
แต่ว่าตกตก
โอ้ใหญ่มาได้มาทางไหนใหญ่มาทางไผบึงไปเนาะ
มา มาไปเบิ่ง
โอ้
ตกเหมือนเมื่อเช้าบ่
โมโหกันน้ำหลายครับ
แต่เมื่อวานไหนตกเมื่อวานก็ตก
โอ้โอ้น้ำหลาย
เมื่อวานไอ้มืดตึ๊บฟังคุณล่ะ
อืม
ช่วงฝนตกไอ้เป็นไงกำลังไปเก็บงัว
เออ อ่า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  พี่น้องพาเบิ่งบรรยากาศคุยกับใหญ่อยู่
Pho chế pho chế.
อ่า หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยบาท ขออนุญาตพี่น้องมันก็ต้องพูดคุยกับพ่อใหญ่ มันรู้จักนี่เด้ นะครับ
Chỗ đấy nào ba giải.
โอ้รอยเลี้ยงเขามาหลายอยู่พี่น้องเอ้าขออนุญาตตัดกัน ว่าใหญ่นะครับเบิ่งเวียดให้เท่าใดนะครับได้ยินว่าห้าหมื่นสามนะครับเขาให้ เนาะอู้ใหญ่นะครับสูงร้อยหกสิบแล้วถ่าย เอาหลากหลายเนี่ยนี่ เถิกใหญ่นะครับเวียดให้ห้าหมื่นสามได้ยินนะครับ ร้อย ห้าสิบห้า เกือบร้อยหกสิบ นะ เกือบร้อยหกสิบ อ่าหมื่นสามนะครับเวียดให้ แปดโมงสิบเอ็ดแล้วครับแดดแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งอยู่เดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ่งถ่ายให้ นะนี่ถ่าย อืม เพิ่นห้องไว้หกหมื่นนะครับหกหมื่น ให้ห้าสิบสามเนี่ย
ขึ้นตรงไหนงัวกล้วย
ฮะไปพี่น้อง พาไปหลายๆ เดี๋ยวขึ้นภูเขา กรีดยางแล้วก็บ่ได้เข้ามาในเมืองครับอยู่แต่ในสวนยางเลย ถ่ายไปหลายแล้วคอยลงมือละคลิป มือละคลิปสองคลิป นะ ข้อมูลก็เก็บไว้หลายแล้ว
นะครับลูกค้า บางต้นนะครับเป็นผู้นะครับ สายงัวต้องผู้ให้
นี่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 ลาวนะครับนี่เขาส่งลาวเนี่ยนี่
สองหมื่นหนึ่งพัน
รถหกร้อยส่งลาว ลาวบุกนะครับลาวบุก
เรื่องแล้วก็รับเงินนะครับ
ลาวเนี่ยก็ให้ราคาดี
น้ำนะครับ
ใกล้เคียงกับเป็นเป็นรองกัมพูชานะ
อยู่หลังของน้ำนะครับ
ส่วนเวียดนามนี่อยู่อันดับสามนะเวียดนามเดินทางไกล ลาวก็ได้หลายโตครับ
สองโต้นะครับ
ประมาณยี่สิบสามสิบพุ่นละนะ นี่คือส่งลาวเราเลย เอาพี่น้องขออนุญาตตัดก่อน ขออนุญาตตัดก่อน <laughs> อ่าพี่น้องนะครับ ร้อยเลี้ยงนะครับร้อยเลี้ยงเพิ่นมาหาแม่ลูกนะครับเพิ่นก็ขอขอไปเลี้ยงแน่นะครับ ยายแล้วว่าขอไปเลี้ยงแน่นะครับแม่ลูกลูกแม่พี่น้องลูกโอ้ยงัวนี่ลูกมันสองโตนี่แหละสองโต แม่มันร้อย สี่สิบอยู่ นะครับ
ก็ซ้ำเว้ากับพ่อนั่นล่ะ ซ้ำเว้าให้พ่อฟังนั่นล่ะบ่ได้ตั๋วดอก
อืม
แนวคันมันขาย บ่ได้ขายก็เออ นั่นล่ะ
ผมฟังอยู่พี่น้องนะครับเพิ่นอยากได้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่นะครับ เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เนี่ยยาย ยายเป็นร้อยเลี้ยงนะครับร้อยเลี้ยงนะครับนะร้อยเลี้ยง ซื้อให้หลานเลี้ยงยายว่าซื้อให้หลานน้อยเลี้ยงนะ โอ้สิได้กันอยู่พี่น้องขาดกันอยู่ห้าร้อยเนี่ย โอ้ย
โอ้ต้องโอ้เพิ่นโอ้เพิ่นก็ขันไว้พู้นนำบ่เพิ่นขันไว้กกไม้
โดดข้ามมานี่ก็พอได้อยู่ <laughs> โอ้ยอันตรายพี่น้อง เห็นรอยเลี้ยงอยู่ทางพุ่น รอยเลี้ยงเขาหลายได้คนเป็น บ่ต่ำกว่าหกเจ็ดสิบอยู่ นี่ก็แม่น
เอ็มลอยกาแฟ
เนี่ย รอยเลี้ยงเฮาแม่ลูก ผมอ่านผมทายไว้แล้วครับรอยเลี้ยงซื้อแม่ลูก โอ้ราคา หาแม่ลูกตัวเมียนะครับต่อเลยอ่ะ งัวลูกครับลูกหนึ่งลูกสองนี่แหละครับนะ แม่มันร้อยสี่สิบลูก ประมาณห้าสี่เดือนนะ หายังยังมัน เมืองร้อยเลี้ยงเขาสิสนใจบ่
แม่นั่นก็ได้แม่ขาวก็ได้ถึก
โอ้งัวใหญ่มาจากน้ำเกี้ยงตัวนี้
ๆแยกลูกนั่นขายลูกมันออก
หาพี่น้องร้อยเลี้ยงยังพันสนใจ เอ้ยเดี๋ยวจะไปทางใดดี อ่ะเดี๋ยวเขาทางออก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 ขวายังมาใต้หมื่นอยู่ อ่างัวมาพี่น้องลบกัน นี่ นี่เนี่ยบางคนเขาดีเขาก็บอกเลยพี่น้องครับบางคนเขาก็บ่บอกเลย บางที่ถืองวดส้นงวดหายมากเขาก็บ่บอกเขาก็มีนะครับนะผมถือว่าหลายนะ อืม ตัวเมียนี่กับตัวเมียเนี่ยชาโลเล่แบบนี้ ผมว่าไงเป็นอันดับสองนะครับนี่เป็นรองแค่ควายนะครับนะ อันดับหนึ่งยังเป็นควายอยู่เอ้า เบิ่งบรรยากาศนะครับร้อยเลี้ยงร้อยเลี้ยงเขาก็มาหาไต่หมื่น อืมแปดเก้าพัน อ่าเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่เพิ่นกำลังเลือกอยู่นะครับ อืมแปดพันเจ็ดพันเจ็ดพันห้านะครับ เป็นงวด เก้าเดือนสิบเดือนเนี่ย นะบ่เกินดอก สูงวันเมตรยี่สิบนะครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวมันสิสาเด้เดี๋ยวมันสิสาเดี๋ยวเอาเป็นบรรยากาศเพราะจะ ลงให้ถ่ายคลิปกันแล้วกันบรรยากาศรวมๆของร้อยเลี้ยงซื้อครับ นี่ ร้อยเลี้ยงกลุ่มนี้ก็ซื้อประมาณ ใต้หมื่น ว่ากลุ่มที่สองนี่ก็ใต้หมื่นนึงอันนี่เพิ่นก็ซื้อใต้หมื่นเพิ่นเพิ่นบ่อ่าเบิ่งตัวนี้ เพิ่นเบิ่งเลตัวนี้ เพิ่นเบิ่งเลตัวนี้ แล้วก็เบิ่งเลตัวนี้ นะ ใต้หมื่นนะครับ เพิ่นซื้องัวใต้หมื่นแปดเก้าพัน อืม อ่าเพิ่นซื้องัวใต้หมื่นนะครับสำหรับร้อยเลี้ยง แปดพันเก้าพันนะครับแล้วแต่ พวกหันเห็นกลุ่มนั้นนะครับก็มาซื้อร้อยเลี้ยงกันนะครับตัวนี้เขาเอาไปส่งเลยนะครับ ร้อยเลี้ยงเขาหลายดีนะครับผมนับนับได้ประมาณสี่สิบละ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งโซนครับผม ถ่ายไว้หลายเลยเด้พี่น้องเพราะว่าต้องลงวัน